ช่วยด้วย
yaya ขาติด
มารอบนี้นี่พี่จงใส่เสื้อกันหนาวละ
สวัสดีครับ
จะมาตามกัน ปกติเนี่ยจะเห็นต้นไม้กับภูเขาอยู่ฝั่งนี้นะ สวัสดีค่ะ yaya นะคะ
สวัสดีค่ะน้องเยนะคะ
สวัสดีค่ะหมูอ้วนค่ะ
วันนี้ค่ะ yaya กับหมูอ้วนเนี่ยเราก็จะพาน้องเย่มานอนที่บ้านพี่จง1 คืนนะคะ
มาด้วยกันรับแขกเลยนะคะทุกคน
ใช่
ลุยฝนมาค่ะทุกคน
แล้วก็คือน้องเย่กับน้องพนมกรเนี่ยเลือกมาวันที่พายุเข้านะทุกคนเราก็เลยลุยฝนกันมานะเปียกกันหมดเลยนะคะตอนนี้
ใช่เลยนะคะทุกคน
แล้วก็เห็นรถพี่จงอยู่นี่นะคะ พี่จงน่าจะอยู่ในบ้านหรือเปล่า หรือว่าไปเข้าป่าไม่แน่ใจนะคะ ก็เดี๋ยวดูว่าอยู่ในบ้านหรือว่าไม่อยู่นะคะ แต่ตอนนี้ก็ขอตัวไปถอดชุดแล้วก็ไปก่อไฟให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้หนาวมาก
หนาวมาก
<laughs> ไปก่อไฟกันก่อนเลย นี่เลยค่ะทุกคนบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ยังไม่ถึงกับหนาวมากนะคะทุกคนเย็นๆ แต่ว่าพวกเราเนี่ยเปียกฝนกันด้วยนะคะ ก็เลยหนาว ฝนก็คือตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเนาะหมูอ้วนเนาะ เมื่อคืนเนี่ยย่านึกว่าฝันนะว่าฝนตก ตื่นเช้ามานี่ฝนตกจริงๆ
กลัวอย่างเดียว ถ้าพายุไม่หยุดนะเข้าเราข้างหลังยังงอกแน่ๆ
แล้วก็ยังมีที่เกี่ยวไม่เสร็จด้วยเนาะ พายุเข้าซะก่อนนะคะ ก็เลยไม่ได้ไปเกี่ยวข้าววันนี้
สารรีบเกี่ยวแล้วนะ ก็ยังไม่ทันพายุอีก
ไม่รู้ว่าพายุจะอีกกี่วันนะคะ ทุกคนกว่าพายุจะผ่านไปอีก โอ้โหลำบากจริงๆเลย นี่เลยค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าคืนนี้ฝนยังตกอยู่อีก เราก็จะนอนหลับสบายนะคะ <laughs> เรานอนข้างล่างนี้กันเลยไหม
ใช่
เนาะคนละมุมเลย
นอนข้างล่างจะนอนตรงไหน
<laughs> ฝนตกด้วย <laughs> เราก็นอนขวางประตูละจงเลยละจงไม่ต้องออกไปไหน อ่ะเรื่องที่นอนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ ตอนนี้ต้องไปก่อไฟก่อน นี่นะคะทุกคนก็คือ กองไฟของพี่จงเนี่ยมันยัง
ไม่ดับ พี่โจน่าจะเพิ่งออกไปได้ไม่นาน
ไม่ดับอ่ะเหมือน เพิ่งจะออกไปนะคะ น่าจะไปเข้าป่าแล้วนะคะ เพราะว่าบรรยากาศฝนตกแบบนี้นะคะ อากาศดีพี่จงน่าจะไปนอนป่าแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวดูว่าคืนนี้จะกลับมาหรือเปล่านะคะ
ไม่กลับมาแล้วสามสาวก็ต้องดูแลกันเอ
ตัวเอง
ง
<laughs> เดี๋ยวเราก่อไฟแล้วก็เดี๋ยวดูกันว่าเราจะทำอะไรกินนะคะ ม้วนทำอะไรกินวันนี้
ไม่รู้ว่าทุกคน yaya บอกหมูอ้วนว่าให้มาหมูอ้วนก็เลยลุกขึ้นมาเลยไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลยนะคะทุกคน
แล้วถ้าไม่มีอะไรกินแล้วทำไง
ก็ไม่ต้องกิน
<laughs> ทำหน้าแบบน่าสงสารมากทุกคนโอเคเดี๋ยวไปหาอะไรมาทำกินก่อนนะคะ ตอนนี้ค่ะก็หุงข้าวทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวรอข้าวสุกก่อนค่อยทำกับข้าวกินกันส่วนสองสาวเนี่ยไม่รู้ว่าหายไปไหนนะคะ นู่นล้างจานอยู่นู่นคนหนึ่งนะคะ ส่วนอีกคนหนึ่งไม่รู้หายไปไหนนะคะทุกคน บรรยากาศเย็นๆนะคะ คาดว่าคืนนี้น่าจะไม่มีใครอาบน้ำนะคะทุกคน
กินข้าวเสร็จก็ขึ้นนอนแล้ว
นะกินข้าวเสร็จแล้วก็นอนได้เลย บรรยากาศมันดีเกินไป นี่นะคะ
อาบน้ำเมื่อกี้แล้วไง
อาบน้ำแล้วใช่ไหม
ใช่ตอนขับรถมา
อ๋อ อาบน้ำฝนอาบแค่ขา
อาบน้ำฝนมาแล้วไง
ทุกคนแล้วดูข้าวที่พวกเราเกี่ยวกันนะคะ เกี่ยวกันเสร็จแล้วข้างหลังนี้ ก็คือเปียกฝนหมดละ จะได้กินหรือเปล่าก็รอลุ้นกันอีกทีนะคะ
กลัวอย่างเดียวกลัวเข้างอก ทีนี้ของคนอื่นเขาก็งอกเยอะไง
ใช
ก่ลัวจะเป็นตาเรา
แล้วก็ไม่มีข้าวกิน
ขอให้ฝนหยุดแค่นี้เถอะพรุ่งนี้แดดออกได้แล้ว ตอนนี้พี่ yaya ก็กำลังจับจากขั้ว นี่นะคะทุกคน
พริกกระเทียมหอมแดง
ใช่แล้ว นี่เลย โอ้น่ากินมากอย่างเงี้ย
ยัง
เราไม่ใช่ต้องบอกอู้ yaya อร่อยมาก
เรามีผ้าคีริ้วไหมเนี่ยน้ำมันเยอะไป
มีผ้าคีริ้วอ่ะเสื้อ yaya ไง นี่ทุกคน
ตอนนั้นเสื้อขาดไปแล้วอ๋อตัวนี้เหรอ
เสื้อ yaya
ใส่แรงเกินไป
พี่ยาก็จะคั่วพริกกระเทียมหอมแดงไว้ทำน้ำพริกนะคะทุกคนน้ำพริกหมูใช่ไหม
ใช่ ไม่มีอะไรเลยมีแต่หมู
กลิ่นหอมมาก แค่เค็มก็อร่อยแล้ว แค่เค็มก็อร่อย
สรุปไม่มีเกลือ
<laughs> กินข้าวไม่อร่อยแน่ถ้าไม่มีเกลือ ทุกคนดู บ้านพี่จงอ่ะไม่ค่อยมีอะไรนะคะ
ไม่เคยมีอะไร <laughs> มีนี่แต่ว่าเราทำไว้ตั้งนานแล้วไง มีหลายคนบอกว่าทำไมถึงไม่ทำโค้กไว้แล้วดูเราทำไว้แล้วมันขึ้นรางนะทุกคนทำไว้เราไม่ได้มาบ่อยแล้วพี่โจก็ไม่ได้ใช้ไงเราก็เลยไม่ทำ
นี่นะคะทุกคน มันขึ้นราแต่หมูอ้วนเนี่ยล้างไว้เมื่อ2 วันก่อน
แต่ว่าไม่กล้าใช้ไงเพราะว่า
<laughs> แต่ว่าไม่กล้าใช้
นี่คือเหตุผลที่ทำไมเราถึงไม่ทำโค้กไม่ทำสากอะไรไว้ใช้นะ
ใช่แล้ว
ทำไว้ก็ไม่มีใครมาใช้เนี่ย
เพราะว่าเราก็ไม่ได้มาบ่อยเนาะก็เวลาเห็นในคลิปอะเรามาบ่อยแต่จริงๆอะนานๆเราจะมาที
ใช่
ก็เลยไม่ได้ทำไว้ ถึงจะซื้อโครกมาก็สภาพเดียวกันนะคะทุกคน
<laughs> ไม่ต่างกันเลย
<laughs> ยายาก็จะตามน้ำพริกนะคะทุกคนโอ้ ฝนเริ่มมาแรงแล้วทุกคน
ฝนมาอีกแล้ว ฝนมาอีกแล้ว
คืนนี้นี่นอนหลับสบายแน่ๆยายา
เออพรุ่งนี้ใครจะตื่นก่อนก็ตื่นเลยนะ
ไม่ตื่นแล้ว <laughs> นอนหลับยาวๆ9 โมง 10 โมงค่อยตื่นแล้วกัน
<laughs> ถ้าฝนไม่ตกอีกก็นอนต่อ <laughs> ไม่มีเสื้อผ้าใส่นะ โอ้พริก
ไปไม่ได้ไงประเด็นคือเราก็ต้องรอให้ฝนหยุดก่อนแล้วค่อยออก
พริกตำไม่ได้เอาพริกออกไปตำในนู้นสิ
<laughs> ได้จะเอาออกมาตามแต่เมื่อกี้นะ นี่ กลัวมันสกปรกก็ต้องเอาถุงใส่เข้าไปก่อนนะคะทุกคน ค่อยใส่นะ
เดี๋ยว
แต่มาออกหมดแล้วแหละ
มีคนให้กำลังใจเยอะมาก
เจี๊ยบจิ๊บเจี๊ยบจิ๊บอยู่ข้างนอกเลยนะ
ไม่เผ็ดหรอกหมูอ้วนพริกนิดเดียวเอง
ก็ใส่เข้าไปอีกสิ
ใส่สดๆอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ถ้าพี่โจไม่กลับมาเราจะกล้านอนกันไหมยายะ
นอนได้ตั้ง3 คน
ใช่ไหม
เราก็มานอนตรงนี้3 คน โอเคอ่ะ จะมาตามกัน
คลิปนี้ยาย่าต้องอันนี้แน่
อะไร
ยอดวิวพุ่งแน่
ทำไม จะมาตามเหรอ
นี่นะคะ
ตอนนี้ยาย่าก็ เอาพริกใส่ครกแล้วนะคะทุกคน
ก็เอาถุงรองด้วย
เพราะว่ามันต้องใช้แรงเยอะมาอยู่ในไอ้หม้อเมื่อกี้มันตำไม่ได้มันลื่นใช่ไหม
ละเอียดยัง แล้วกระเด็นด้วย หอมมาก ละเอียดยัง มองไม่เห็นโคกมันลึกเกิน โคกมันสูงเกิน
ตอนนี้ยาย่าก็เอาน้ำพริกขึ้นผัดแล้วนะคะทุกคน
มันตำได้ไม่ละเอียดนะ
ไม่เป็นไร จะได้ไม่เผ็ดมาก
<laughs> ใช่หรือเปล่า ดูสีสิเนี่ย
สีก็คือแดงมากทุกคน พอๆกับกองไฟเลย มองไม่เห็น <laughs> มืดตื้อ ยาย่าก็จะเอาหมูมาผัดใส่นะคะทุกคน
เยอะมากเลยอะ
แล้วก็เดี๋ยวทำน้ำพริกเสร็จเราก็จะต้องมาผัดหมูไว้พรุ่งนี้ เพื่อถนอมอาหารไว้
โอ้มีข้าวด้วย
เข้าติดช้อนไง เมื่อกี้นึกว่าเห็นอยู่
พอยังเอาอีก
เอาอีกก็ได้ เผื่อพี่จงไปเลย เผื่อว่าพี่จงมา
คนละครึ่งๆไปเลยเพราะว่า
แต่ว่าเธอต้องดูหม้อเธอด้วยนะ
ทำไม
<laughs> เดี๋ยวหม้อเธอคนไม่ได้นะหม้อเธอก็น่ารักมากเลย
เดี๋ยวละครึ่งนึงละอันนี้ไว้ทำต่อ
ตักเอาตักเอาไปดูเลย
ยังไม่พออีก
พอละพอละ
เดี๋ยวจะไปลำบากตอนจะผัดเนี่ยแหละ หมูของยาย่าก็ใกล้จะสุกแล้วนะคะทุกคนตอนนี้พี่ยาย่าก็ไปเก็บใบลิ้นเป็ดมาใส่นะคะหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือใบผักชีใบเลื่อยนะคะทุกคน มันมีหลายชื่อ
ใช่
อีกชื่อหนึ่งคือผักชีฝรั่ง
แล้วแต่เรียกถนัดเลย
แล้วมันแล้วแต่คนเรียกนะคะทุกคน
ตอนนี้ 5:22แล้วนะคะ หมูอ้วนกับน้องเย่นะก็ดูกับข้าวอยู่ในบ้านนี่ทุกคน โอ้ยฝนหยดใจตาลม มีลมบ้างนิดหน่อยนะคะหมอกเต็มเลยแล้วก็อากาศเริ่มหนาวแล้ว พอ เขาเรียกว่าอะไรนะ เริ่มเย็นเนี่ยอากาศก็จะเริ่มหนาวขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ ฝนก็ยังคง ปล่อยๆอยู่ ยังไม่เห็นวี่แววว่าพี่จงจะกลับมานะคะ เดี๋ยวรอหมูอ้วนกับน้องเย่เนี่ย ดูกับข้าวว่าสุกหรือยังถ้าสุกแล้วพวกเราก็จะมา กินข้าวกันนะคะตรงนี้เดี๋ยวต้องเคลียร์ก่อนเคลียร์ที่กินข้าวก่อน ดูไก่พี่จง อ่ะเดี๋ยวย่าขอตัวไปเคลียร์ที่กินข้าวก่อนแล้วกันนะคะทุกคน นี่นะคะกับข้าวมื้อเย็นของเรา3คนนะคะอันนี้น่าจะเป็น หมูผัดพริกนะคะทุกคน <laughs> แล้วก็มีวุ้นเส้น
ผัดไทย
ผัดไทยวุ้นเส้น
แล้วก็ข้าวร้อนๆแล้วก็ถ้วยเปล่า
แล้วก็ข้าวนี่แล้วก็นี่คนหิวแล้วนะคะพร้อมกินแล้วอ่ะเดี๋ยวพวกเรา3คนก็จะขอตัวกินข้าวก่อนเลยนะคะ ส่วนพี่จงเนี่ยยังไม่มานะคะทุกคนรอมาตอนไหนค่อยกินตอนนั้นแล้วกันไม่รู้จะมาหรือเปล่าคืนนี้
คุณรู้อยู่ไหน กินเสร็จแล้วก็นอนเลย เรานี่ไม่มีอะไรทำแล้วเนาะ
จะทำอะไรได้เนี่ยฝนตกเลย
พาน้องเย่มานอนพักผ่อนที่บ้านพี่จง น้องเย่บอกนอนเฉยๆอยู่บ้านก็ <laughs> สบายกว่า
ทำมันลำบาก
เผ็ดไหม
เผ็ดมาก
เอาแล้วไหนเมื่อกี้บอกไม่เผ็ด
บอกว่าเผื่อไม่เผ็ดไง
<laughs> สรุป อ๋อสรุปเผ็ดใช่ไหม
เผ็ดมาก
ไม่เป็นไรห้องน้ำนี่
จริงเข้าไล่เหรอ
เอาได้
เข้าไร
ห้องน้ำเขาเนี่ยเพิ่งทำ
อืม
ได้1 ปี
หนาวมากทุกคน
คืนนี้ต้องหนาวแน่ๆเลยเนาะ ไอ้ย่าผ้าห่มมาไหมเนี่ย
เห็นไหมผืนเดิม โอ้โห
ลมพัดอีก คิดว่านอนตรงนี้ไม่ได้ละ มันหนาวเกิน
ฉันต้องไปนอนในบ้านเนี่ย ไปแย่งที่พี่จง
ปูเสือ ปูเนี่ยเราไปนอนบนเสือน่ะ
เอามีอีกชั้นหนึ่งอยู่ข้างบนไง แต่ข้างบนนี่เห็นทางรู้ทุกนี่เปียกนะ
เหรอ
เซอร์
อืม
ร้อน อะไรร้อนวะ ข้าวเหรอ ร้อน
อืม เออมันก็ขายของที่เป็นขาย
ขายเนาะ
ไม่แพง
อ๋อ
ไปงานศพจบนะคะต้องมีรถเดียวอ่ะ
เอ้ย อีหม้อกับแม่
งานศพเอารอเองได้ถึงว่ามันพอของซื้อตัวไหน
นี่ค่ะทุกคนมันจะมืดๆหน่อยนะคะแต่ว่าพี่จงมาแล้ว พี่จงไม่ไปไหนแล้วใช่ไหมคืนนี้
ไป
ไปอีกเหรอ
อยู่กัน3 คน
<laughs> ไม่เป็นไรพี่จงอยู่ใกล้ๆแถวนี้ได้ไม่เป็นไร
<laughs> อยู่ที่ไหนแถวนี้
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันแค่รถยังอยู่ก็อุ่นใจแล้ว แค่เห็นว่ารถยังอยู่แถวนี้ก็อุ่นใจละนี่หมูอ้วนพร้อมนอนแล้วนะคะที่นอนหมูอ้วนก็คือที่เดิมเลยเดี๋ยวไปดูที่นอนน้องเย่กัน หมูอ้วน
เหมือนกัน
เราไม่มีไฟน้องเย่มีไฟ
ไล่แกเราไปที่ไฟ
นี่นะคะน้องเย่เนี่ยเข้ามานอนข้างในนี้เลยนะคะทุกคน นี่เลย อันนี้ก็จะไม่ค่อยหนาวนะคะ
หนาวอยู่แล้ว
ไม่หนาวแล้ว
ลมตีฝั่งนี้
ใช่เหรอ
ของเราก็ไม่หนาว
เพราะว่า
ยาย่าบังเต็มไปหมดเลย
นี่เอากระสอบมา กั้นไว้อย่างนี้นะคะทุกคนนี่
ไม่ต้องกลัวหนาวนอนหลับ
อาจจะหนาวแค่นิดๆหน่อยๆมาจากข้างบนนี้ โอเคเดี๋ยวย่าก็จะเสานี้นะคะแล้วก็ ตรงนี้แล้วกันส่วนพี่จงก็ค่อยหาทางออกที่อื่นนะคะทุกคน
ประตูนู้นเลย
โอเคเดี๋ยวย่าขอไปผูกเปลก่อนนะคะ พี่จงหิวข้าวก็กินเลยนะข้าวกับข้าวกินหมดแล้วเหรอ
ไม่กินกันหมดแล้วเหรอ
อ๋ออิ่มกันหมดละ กับข้าวอยู่ในกระทะ
เออ
นี่ไง
แล้วเจ้าก็จะไปตื่นแล้วนะ
ไปละ
ตอนนี้ใกล้จะ1 ทุ่มแล้วค่ะทุกคนแล้วก็คือคนอื่นเนี่ยนอนกันหมดแล้วนะคะ นี่ อ้วนนอนแล้วน้องเยก็น่าจะหลับแล้วนะคะเงียบไปสักพักหนึ่งละพี่จงก็เข้านอนแล้วเรียบร้อยนะคะเหลือแต่ยาย่าเนี่ยแหละเดี๋ยวก็จะเข้านอนแล้วเหมือนกัน แล้วก็คือฝนก็ยังตกอยู่แล้วก็ลมแรงด้วยนะคะนี่ ดีนะที่มีกระสอบอันนี้เนี่ยก็เลยเอามากั้นไว้นะคะลมจะได้ไม่เข้ามาหายาย่ากับหมูอ้วนจะได้ไม่หนาวมากเท่าไหร่นะคะ ฝนก็ยังปล่อยๆอยู่นะคะ ดูว่าจะตกทั้งคืนหรือเปล่าหรือว่าคืนนี้จะตกหนักหรือเปล่านะคะ โอเคเดี๋ยวจะขอตัวไปนอนแล้วค่ะ Yaya ก็ขึ้นมาอยู่ในเปลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขอลาตรีสวัสดิ์ตรงนี้เลยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะคะ หรือไม่ก็ ถ้าเกิดว่าคืนนี้ฝนตกหนักลมแรงหรืออะไรยังไงก็เดี๋ยวค่อยตื่นมานะคะ แต่ส่วนใหญ่ yaya จะไม่ค่อยตื่นนะคะทุกคน <laughs> ก็คือนอนถึงเช้าเลยนะคะ หลับถึงเช้าเลย โอเค คนอื่นนอนหมดละ yaya ก็จะนอนแล้วเหมือนกันจริงๆเนี่ยอยู่ที่บ้านเนี่ยเวลานี้ยังไม่นอนนะคะ แต่ว่ามาอยู่ที่ไร่เนี่ยมันไม่มีอะไรให้ทำเนาะไม่มีสัญญาณไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีอะไรให้ทำนะคะ ไม่มีอะไรให้เล่นนะคะ ก็เลยต้อง เข้านอนไวนะคะ เจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ หมูอ้วนเนี่ยต้อง ตื่นขึ้นมาหาวิธีนะคะ เพราะว่าน้ำเนี่ยหยดใส่หัวนอนไม่ได้นะคะ
ไม่ได้หยดใส่หัวแต่ว่าหยดใส่
หยดใส่อะไร หยดใส่ตัว
กลาง ตรงกลาง
นี่ค่ะหมูอ้วนก็เลยต้องมาเอาเชือกทำอะไรไม่รู้ของหมูอ้วนนะคะ
ไม่รู้ว่าได้ผลหรือเปล่า <laughs> เอาเชือกมาใช่ไหม
<laughs>
เวลาน้ำหยดน้ำมันจะหยดใส่เชือก
แล้วก็จะตามเชือกไปเลย
คิดว่านะแล้วก็เอาเชือกลากอย่างนี้แล้วก็เอาไปติดอย่างนี้
น้ำมันก็จะไปตามเชือกจะไม่มาโดนเรา
คิดว่านะ <laughs> แต่ไม่รู้ได้หรือเปล่า
<laughs> นี่นะทุกคนไปกับวรวิทย์บ่อยนะคะ ก็จะ ได้ความรู้มานิดๆหน่อย
แข็งแข็ง <laughs> ได้อะไรแข็งแข็งมาก็ไม่รู้
ๆโอเคแต่ดีที่ฝนตกไม่หนักนะทุกคน ถ้าดึกๆฝนตกหนักยังไงเนี่ยก็ค่อยไปหาที่นอนใหม่ละกัน
หนาวมาก
ดูสิ
ออกมาแป๊บเดียวเองขนลุกหมดเลย
เข้าเปเนี่ยไม่อยากจะออกจากเปแล้วนะทุกคน
อันนี้คือนอนยาวๆแล้วแหละ
เนี่ยหมูอ้วนฝนสาดมาจากทางเนี้ย
นี่ไง ตรงอันเนี้ย
แล้วก็ทางนี้ด้วยเนี่ย ถ้าดึกๆนอนไม่ได้อะไรยังไงก็ค่อยไปหาที่ใหม่แล้วกันเราสองคนเนี่ย ส่วนน้องเย่นี่มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
สบายแล้ว ไม่มีแล้วเขาอะ
ไม่มีน้องเย่นี่หลับสบายแล้วทุกคน โอเค เราสองคนก็จะนอนกันเลยค่ะ เดี๋ยวจะมุดเข้าไปในมุ้งก่อนนะคะ หนาวมาก หนาวไม่ไหวแล้ว สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ 6:50 น.แล้วนะคะ ก็คือยังไม่มีใครตื่นเลย ไม่มีใครตื่นเพราะว่าอากาศดีมากทุกคนดูฝนก็ยังตกอยู่นะคะ ตอนนี้ตกทั้งคืนเลย แต่ว่าตกปล่อยๆนะคะ จะให้ทุกคนดูบรรยากาศรอบๆนะทุกคน หมอกลงเต็มเลย นี่เลยค่ะบรรยากาศรอบๆนะคะ ปกคลุมไปด้วยหมอกนะคะ หมอกหนามาก มองไม่เห็นภูเขาต้นไม้ฝั่งนู่นแล้วนะคะ นี่เลยปกติเนี่ยจะเห็นต้นไม้กับภูเขาอยู่ฝั่งนี้นะคะ ก็คือหนาวมาก รอบนี้มารอบนี้หนาวมาก และฝนก็ปล่อยๆทั้งคืนเลยนะคะ เฮ้ยไปเดี๋ยวไป หาหมูอ้วนกับ น้องเย่ซิว่าเขาจะตื่นกันหรือยังนะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยว yaya เนี่ยจะไปดูว่าข้าวแล้วก็กับข้าวเนี่ยยังเหลือหรือเปล่านะคะเพราะว่า เมื่อคืนพี่จงก็กลับมาด้วยเนาะแล้วก็หุงไม่ได้เยอะมากนะคะฝนมาแล้ว ก็ไม่มีน้ำหุงข้าวด้วยเพราะว่า ก่อนหน้านี้นะพี่จงซ่อมถนนนะคะพอฝนตกเนี่ยดินที่พี่จงขุดเนี่ยมันก็จะแบบเละหมดเลยนะคะไม่รู้ว่าพี่จงจะไปขนน้ำได้หรือเปล่าไปดูว่าเราจะมีข้าวกินหรือเปล่านะทุกคน นี่นะคะ ข้าวมื้อเช้าของเรายังไม่สุก อันนี้จะเป็นข้าวที่เหลือของเมื่อคืนนะคะแล้วก็กับข้าวเช้านี้อยู่ไหนนะ นี่อันนี้ก็เหลืออยู่นิดหน่อยเดี๋ยวก็จะทำเมนูเดิมนะคะ เมนูอะไรก็ไม่รู้เมนูเดิมนี่มีอันนี้คือหมูที่รวนไว้เมื่อคืนนะคะเดี๋ยวจะอันนี้ไปผัด รวมกับอันนี้แล้วก็กินแค่นี้นะคะทุกคน
ได้เหรอ
นี่เลยค่ะหมูอ้วนก็คือหิวแล้วนะคะนี่
เอาแล้วมั้งดูดิ
ตื่นมาปุ๊บหาของกินยังมั้งลองดูว่ามันเปรี้ยวป่ะ
<laughs> มันเละแล้วเนี่ย
มันเละอย่างทำไมไม่เปรี้ยวมันก็
มันไม่น่ากินแล้วเนี่ย
มันเกินบูดแล้วมันไม่เปรี้ยว
กินได้อยู่
<laughs>
มันไม่บูดแล้วมันไม่เปรี้ยวแล้วแหละ
เมื่อคืนหิวแต่ว่า มืดตื้อๆไม่กล้าตื่นมากิน
<laughs> ไปเรียกอ่ะ
ตื่นมาก็เที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วไม่กล้ากิน
นี่นะคะ
แต่ก็ตื่นมาทำยุ่ยยี่อะไรเต็มไปหมดแล้วแต่ก็ไม่กินนะ
เนี่ยล่ะ ฝนหยดใช่ไหมหมูว่า
ใช่ อยู่ทั้งแสงขาทั้งแสงหน้าเลย
เดี๋ยวของเพื่อนซอบด่างอ่ะ
เลย เมื่อคืนหมูอ้วนก็ตื่นมาทำอะไรไม่รู้นะ yaya ไม่ได้ยินนะคะทุกคน yaya นี่หลับสบายตื่นมาทีนี้ จะ6 โมงแล้วนะคะ ส่วน yaya ก็โดนฝนสาดนิดๆหน่อยๆไม่ถึงกับนอนไม่ได้นะคะ แต่พี่จงก็มาก่อไฟอยู่ข้างนอกเพราะว่ามันหนาวมาก ข้างในเนี่ยพวกเรา3 คนก็เต็มแล้วนะคะ ฝนเนี่ยไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลยค่ะนี่มีแต่ตกหนักขึ้นเรื่อยๆนะคะ โอ้ หมูว่าหรือว่าเราจะนอนนี่อีกหนึ่งคืน <laughs> ดูสภาพอากาศ
อีกหนึ่งวันกับอีกหนึ่งคืน
อีกหนึ่งคืน
นอน
<laughs> เดี๋ยวพี่จงก็ นั่งผิงไฟอยู่ตรงนี้นะคะวันนี้พี่จงมี plan จะไปไหน
วันนี้เหรอไปที่นอน
ไป <laughs> นอนอย่างเดียวเลย หนาวมาก เนี่ยปกติไม่เคยเห็นพี่จงใส่เสื้อกันหนาวแล้วนะทุกคนนี่มารอบนี้นี่พี่จงใส่เสื้อกันหนาวแล้ว
ปกติเขาใส่แล้วนี่ก็คือน่าจะหนาวกันนั่นแหละ
ใช ช่ ไปดูข้างในกันซิว่า ข้าวจะสุกหรือยังจะได้กินข้าวไหม
ยังไม่สุกเลย
โอ้มืดตื้อๆเลย นี่นะคะน้ำซาวข้าว อากาศเย็นๆหนาวๆแบบนี้นี่กินน้ำซาวข้าวนี่อร่อยมากเนาะหมูอ้วนเนาะ
ใช่
นี่เลยต้องให้แม่สีเรือนตัวจริงทำนะคะ
แล้วเราสองคนก็มานั่งเฝ้า
ใช่
นั่งดู
มาให้กำลังใจ นี่เลยค่ะ
เออขยับไปทางนี้
วันนี้เรากินข้าวกับน้ำข้าวนะคะไม่มีอะไรเลยมีแค่นี้นะคะทุกคน
น้ำซาวข้าว
<laughs> ล้อเล่นนะคะกับข้าวของเราอยู่นู่น แล้วมันร้อนอยู่นะคะอ่ะเดี๋ยวพวกเราก็จะกินข้าวเลยส่วนพี่จงเนี่ย ไปนอนต่อแล้วนะคะพี่จงว่าหนาวแล้วก็ยังไม่หิวก็เลยไปนอนต่อเดี๋ยวค่อยตื่นมากินนะคะอ่ะเราสามคนก็จะขอตัวกินข้าวก่อนเลย ยังเผ็ดอยู่เลยเนาะ พอพวกเราสามคนกินข้าวเสร็จเนี่ยก็เตรียมตัวกลับบ้านเลยนะคะทุกคนนี่พร้อมไม่พร้อมดูนะคะดูเอาเองนะคะ
หนูน้อยหมวดแดงพร้อมกลับบ้านแล้วค่ะทุกคน
พร้อมกลับบ้านมากนี่
ค่ะคุณยายพร้อมแล้วค่ะ
โอเคไปเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันเลยไปฝั่งนู้นกันนะคะเพราะว่ารถของเราเนี่ยอยู่นู่นนะคะไปเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูทาง
ท่ามกลางสายฝน
ที่เรามาด้วยนะคะว่ามันเละขนาดไหนนะคะไปกันเลย พวกเราสามคน เดินมายังไม่ถึงครึ่งทางนะคะฝนตกหนักขึ้นเรื่อยๆแล้ว แต่พวกเราก็ไม่กลัวนะคะเพราะว่ามี ชุดกันฝน แต่เหนื่อยมากตอนนี้ สองคนข้างหน้าน่ะไม่พูดไม่จาเพราะว่าหายใจไม่ทันนะทุกคน <laughs> <laughs> กำลังตั้งใจเดินอยู่นะคะนี่เลยค่ะทุกคน ถนนตรงที่พี่จงซ่อมก่อนที่ฝนจะตกนะคะแล้วพอฝนตกลงมาเนี่ยดูเดี๋ยวเราให้หมูเดี๋ยวจะให้หมูอ้วนน่ะเดินให้ดูนะคะให้หมูอ้วนน่ะ ทดลองเดินเข้าไปให้ดูนะคะ <laughs> ว่าสภาพมันเป็นยังไงทำไมเราถึงไม่เอารถขึ้นมานะคะดูเราดู <laughs> ดูอ่ะมันเป็นขนาดเนี้ย ขี้ดินนี่ติดรองเท้าหมดเลยแล้วเท้ารถใหม่นี่รถน่าจะติดนะคะทุกคน ดู
รถก็ไม่รอดขนาดคนยังไม่ค่อยรอดนะ
โอ้ยรองเท้าหนักมาก
กิโลแล้วเนี่ย
ทุกคนดูสภาพ โอ้โห ว้า ช่วยด้วย
ยาย่าขาติด
โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอเคจะต้องไปทางไหน จะต้องไปทางนู้นใช่ไหม โอ้ ไม่ไหวนะคะทุกคนนี่ แล้วคิดดูถ้าเราเอารถขึ้นมานี่เราน่าจะกรี๊ดได้ยินทั่วป่านะทุกคน ชาวบ้านก็จะได้ยินเสียงเรากรี๊ดดังทั่วป่าเลยนะคะ ดูสภาพ อันนี้ก็คือ พี่โจงเนี่ยจะไม่สามารถขับรถมาได้แล้วนะคะ ไม่สามารถขับรถผ่านได้แม้กระทั่งพี่โจงนะคะ ทุกคนพี่โจงเนี่ยไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนจะเซียนขนาดไหนเนี่ยไม่สามารถขับรถผ่านตรงนี้ได้นะคะ ดูรอยเท้า ไม่ไหวไม่ไหว ตรงเนี้ยก็คือพี่จงเนี่ยขูดตั้งแต่ที่ฝนยังไม่ตกนะคะ ทุกคน โอ้โหโอ้โห พอฝนตกลงมาก็คือมันจะสภาพแบบนี้เลยนะคะ แต่ หมูอ้วนกับน้องเย่เนี่ยหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะ ลงไปข้างล่างกันจะถึงรถละ โอ้โหสุดยอดมาก นี่เลยเราเดินมาถึงที่รถแล้วนะคะรถของ yaya กับหมูอ้วนน่ะอยู่นี่นะคะส่วนรถของน้องเย่เนี่ยอยู่ใต้ต้นมะม่วงนู่นนะคะเพราะว่ารถของน้องเนี่ยไม่มีดอกยางนะคะก็เลยมาตรงนี้ไม่ได้ โอเคค่ะเดี๋ยวพวกเราก็จะขอตัวกลับบ้านเลยนะคะฝนยังตกอยู่เลยค่ะทุกคน น้องเย่เมื่อคืนนอนหลั
เรื่อยๆแล้วเนี่ย
บสบายดีไหม
สบายมาก
สบายมาก <laughs> ไม่ได้ยินเสียงเลยนะคะตั้งแต่ขึ้นไปประมาณทุ่มหนึ่งก็คือไม่ได้ยินเสียงน้องเย่แล้วทุกคน <laughs> ส่วนหมูอ้วนเนี่ยหลับสบายดีไหม
ไม่สบาย
หมูอ้วนไม่ค่อยสบายนะคะเพราะว่าอะไร
ฝนหยดใส่ทั้งคืนเลย
<laughs> ฝนหยดใส่นะคะหมูอ้วนเนี่ยตื่นมาทำหลังคาใหม่ yaya ก็ไม่ได้ยินนะคะไม่ได้ยินอะไรเลย โอเค ก็ถือว่าทริปนี้ผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ก็ขอตัวลาตรงนี้เลยค่ะ เอาไว้เจอกับพวกเราได้ใหม่คลิปหน้านะคะ รอติดตามว่าพวกเราจะไปที่ไหนอีกนะคะทุกคน ไปขอตัวกลับบ้านก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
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 บ๊ายบายค่ะ